จมูกเบี้ยวปลายงุ้มซึ่งมันไม่รับกับหน้าแซนไม่สวยเลยอะทำให้เราดูหน้ามีอายุก็เลยมาที่เลอลักษณ์นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจมูกเริ่มเซตตัวขึ้น เห็นรูปร่างจมูกที่ชัดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ก็ยังมีแบบว่าบวมนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ตอนนี้รู้สึกหลายคนอะทักว่าแบบไปทำอะไรมาสวยขึ้นอะไรเงี้ย จมูกแบบรับกับหน้ามาก แล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าเปลี่ยนไปเลยหน้าเด็กลง ต้องบอกก่อนว่าอันนี้แก้จมูก open รอบที่ 3 ของแซนเลย เพราะก่อนหน้านี้แซนทำ open มาแล้ว 2 รอบ ไม่ประสบความสำเร็จด้วยรูปทรงที่เราแบบว่าไม่ชอบไม่รับกับหน้าเรา ล่าสุดก็เลยก่อนหน้าที่จะมาทำจมูก open รอบที่ 2 นี่ก็คือแบบไม่สวยเลยอะทำให้เราดูหน้ามีอายุอะไรเงี้ย ก็เลยอยากแก้จมูกใหม่ ที่สุดค่ะ เปลี่ยนแบบชีวิตเราไปเลยนะ ไม่ได้แค่แบบเปลี่ยนหน้าให้เด็กลงหรือว่าเปลี่ยนลักษณะหน้าเราคือเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเลย บางคนก็อาจจะไม่เชื่อในเรื่องของสายมูเนาะแต่แซนก็มีความแบบเชื่อเล็กๆอะไรเงี้ยของโหเฮงหน้าเราอะไรเงี้ยรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาหน้าเราแบบสวยขึ้นมั่นใจขึ้น แล้วก็ทุกอย่างมันลงตัวอะไรเงี้ยตอนนี้ชีวิตแซนแบบเปลี่ยนไปเลยนะ มีงานเข้าจากที่แบบว่าเราแบบหดหู่เกิดจากความไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบที่นี่เปลี่ยนชีวิตแซนไปเลยอะ ใครที่แบบถ้าอยากสวยนะแซนขอบอกเลยว่าเราต้องเปิดใจรับมัน ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากสวยขึ้น คือลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูก่อน ลองเข้ามาพูดคุยดูก่อน อย่าเพิ่งกลัวว่าแบบโอ๊ยมันต้องเจ็บแน่เลย มันต้องเกิดปัญหานู่นนี่นั่นแน่เลยเข้ามาก่อนแซนการันตีเลยว่าที่นี่ไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ และนี่คือ New Way Beauty ของแซนวิชปภาดาค่ะ